สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 14 มกราคม 2568 นะครับผม มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์นะครับ มาให้ย้ำนะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ มาหาอาจารย์ต่องวดแล้วนะครับ ความฝันอาจารย์ถือว่าแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ อาจารย์ให้ 159 ความฝัน ถ้าตัดกับเขา 1551 นะครับ สูตรอาจารย์หลักร้อยถือว่าแม่นนะครับ หลักร้อยมา 2 นะครับ หลักร้อยอาจารย์งวดที่ผ่านมาอาจารย์มาหลักร้อยคู่นะครับ เอานะครับ มื้อนี้เดินทางมาหาอาจารย์นะครับ มาให้ย้ำให้นะครับผม มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปชม เข้าไปฟังนำกันนะครับ โค้งสุดท้าย แล้วก็จะพามาฟังว่าอาจารย์ฝันดีบ่นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ คุณแม่ก็อยู่มื้อนี้นะครับ ท่านผู้ชม อาจารย์อยู่พอดีนะครับ คุณแม่ก็อยู่ สวัสดีครับคุณแม่ครับ เดี๋ยวรออาจารย์สักครู่นะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับแม่ เป็นจังได หนาวบ่บ้านเฮา
หนาว
หนาวนะแม่เนาะ จ้า อากาศหนาวท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องรอคุยกับอาจารย์นะครับผม แม่นเลยเด้ครับ อาจารย์ว่าฝันดีครับ ฝันดีแล้วอาจารย์
เอ๊ะ เอาไป
ไปแล้วบ่
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
ติบข้าวใหญ่เป็นตาอุ่นใจเนาะอาจารย์เนาะ
มีหน่อย คันเห็น ก็ติบใหญ่
คันติบใหญ่ คันเห็นติบข้าวใหญ่นะบ่าวเฒ่าอุ่นใจรถท่านผู้ชม
ใจเนาะ ติบน้อยเนี่ยก็น้อยขาแม่เด้ น้อยเนี่ยใน
น้อยเนี่ยใน
ใหญ่หน่อยก็บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวมาฟังว่าอาจารย์ฝันมาจังไดก่อน เอางวดที่ผ่านมานะครับ ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา หลักร้อย 428 06 หลักร้อย คู่มาครับอาจารย์
ครับ
หลักร้อยมา 2 มาตัวนี้พร้อม
ครับ
นี่ครับ มา 2 นะครับ 0 นี่ถ้าจับใส่ 29 อาจารย์ก็แตก 3 ตัวที่ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ถ้าจับใส่น้ำก็หลายตัว แต่ว่าหลักร้อยอาจารย์เด่นที่ 4 2 8 2 มาหลักร้อย
ครับ
นะครับ เลขฝันอาจารย์นี่นะครับ 159 นะครับท่านผู้ชม ถ้าตัดเอา 1551 นี่ก็โป๊ะเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
จังไหนคือว่าเขาแล้วอยู่แล้ว
เลขฝันเหรอ
ฝันว่าจังไหน
ตัวเลขตัวนี้บ่ได้เปลี่ยนหรอก
บ่ได้เปลี่ยนบ่ครับ
ยืนที่ตัว
ยืนเหมือนเดิม
เจ้าสิเว้าเลขฝันสู่ฟัง
ฝันว่าจังไหนอาจารย์
เพราะว่าตั้งแต่บ่าวเฒ่ามาก็ได้ประมาณอาทิตย์เนาะ
แม่นครับ
นอนทุกคืนกับฝันก็ทุกคืน
นอนสุคืนกับฝันสุคืน
แต่มื้อนั้นผมฝันว่าเราเอารถเก๋งมาจอดหน้าบ้าน
ครับ
บ้านเลขที่มัน 129 เนาะ
ครับ
บัดนี้รถเก๋งผมนั่น มันเป็นเลข
582
582เว้ย582
เลขทะเบียนป่ะครับผม
ทะเบียน
เลขทะเบียนรถ582
582
ครับ
แต่ฝันเกี่ยวมัน ตอนรถมันมีสองคัน
ครับ
ผมก็เลยว่า อย่ามันสองมานะ
ยานสองมา
เออบัดนี้ก็เลยมาฝันใหม่
ครับ
ฝันใหม่มื้อนั้นฝันว่าได้เฮือนใหม่แต่เป็นสองชั้น
ได้เฮือนใหม่สองชั้น
เออแต่ผมนั่งอยู่เทิงเฮือน
ครับ
เฮือนใหม่นั่นปลูกติดทาง เป็นสองชั้นทั้งเทิงกับไม้ทั้งใต้กับไม้แต่ว่านั่งอยู่แป๊บหนึงเลยมาเนรมิตปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บหลุดเขามาม้างฝาม้างหยังออกเบิดเลยไปต่อห้องให้ใหม่
ครับ ครับ
เออต่อห้องหม่องผมนั่งอยู่น่ะต่อออกไปทางทางพุ่นล่ะ
ครับ
ผมมาเอาคือเฮ็ดออกไปทางทางหลายแท้มัน
อืม
เออมันงามไม้สักแป้นไม้สักโต๊ะไม้สัก
ครับ
งามไปเบิด
ครับ
เขาเฮ็ดให้ใหม่
เขียวเห็ดให้ไหม
เขาต่อไปอีกห้องหนึงแต่โล่งใส่กัน
เขา ครับ
บัดนี้ผมฝันเห็นเฮือนนี่ ผมว่าหาย่านมาอยู่
ครับ
เออหา
อืม
แต่ว่ามาฝันเด็ดๆล่าสุดเมื่อคืนวานนี่
อืม
สรุปลงตัวเก่านี่นะ
ครับ
ผมฝันว่าสิกินข้าวเนาะ
ครับอาจารย์
มันสิปึ๊บปั๊บมากินข้าวย่อมาบ่แม่นถ้วย
อืม
บ่แม่นกะละมังตัวใหญ่กว่าถ้วยอยู่
อ่า
เออใหญ่กว่าถ้วยถ้ากะละมังก็สิใหญ่โพดประมาณถ้วยก็สิน้อยโพดอยู่กลาง
ครับ
ซ้ำบ่ค่ะ
ๆสิแม่นซ้ำนั่นแหละ
ค่ะ
<laughs> น้ำอยู่ประมาณสองข้อมือนี่แหละน้ำแกง
จ้ะ อืม
อยู่หันมีปลาสองตัว
อืม
เออลอยอยู่ มันบ่ลอยแกงสุกแล้วต้มสุกแล้ว ผมกำลังกินอยู่ ผมก็เล่มกินไปกินไปกินตัวแรกก่อน ตัวแรกเนื้อไปแล้วเหลือแต่ก้างกับหัว
จ้ะ
สิกินตัวสองบาดนี่
อืม
ปลามันลอยเด้
อืม
น้ำแกงใสปิ้งขึ้นน้ำฝนนี่ปลาตัวสองบ่ทันตาย
อืม
มันได้ลอยอยู่ในซ้ำ
อืม
ครับ
ผมก็งงโอ้เพิ่นคือให้ปัญหาจั่งซี้น้อวะ
อืม
ถ้าผมฝันนี่มันเป็นเลขเดะน่ะ
อืม
ถ้าให้ผมตีนี่ผมว่านี่ปลานี่ถ้าตีน้ำมันบ้านเราก็แปดเนาะ
ครับ
สิเอาแปดหรือสิเอาสองแต่ปลามีสองตัว
ครับ
เออกะละมังมันกลมแม่นบ่
ครับ
มันกลม
อืม
กลมมันก็เป็นเลขศูนย์ตัวเลขอื่นบ่เป็น
ครับ
กะละมังกลมเออมีปลาสองตัวเออแล้วก็กาละมังกากับเก่าได้เด้เนาะ
ครับ
<laughs> ถ้ามันตีไปว่าเอาตีง่ายๆผมว่าเลขพวกนี้มีสอง
เลขฝันเอาเลขฝันเขียนแน่อาจารย์บ่ได้ฝันได้เป็นตัวคืองวดที่แล้วเนาะ
ฮะ บ่
งวดที่แล้วนี่เพิ่นบอกเป็นตัวเลข159 195แต่ว่าอาจารย์ว่าถ้าฝันได้เป็นตัวสิให้กลับ
เป็นตัว 159ผมก็ 195 กลับหัน ครับ
จาก195ให้กลับเป็น
159
159 แล้วก็ตัดหาง
159 มันก็แม่นของเพิ่นเด้ตัดเอากับ 1551งวดนี้ฝันบ่ได้เป็นตัว
ตัดหาง เออ ครับแต่ว่าสามฝันนี่มันลงหากับสองไหม
อ่า
ผมสังหรณ์ใจ
เอาเขียนด้วยอาจารย์เขียนตีเป็นเลขฝันเขียนฝันว่าตัวใด
ให้ผมตีแล้วเนาะ
ตีเลยอาจารย์
ให้ผมตีเลย
นะครับผม เอาเลขฝันท่านผู้ชม
ผมก็สิตี 852
ครับ
เขากับเลขรถพอดี
เขากับเลขรถ
ครับ ตัวบ้านเลขที่ได้บัดนี้ ฟันเกี่ยวบ้านนี่
ครับ
129
ครับ
ตัวเน้นตัวนี้
บ้าน 291เด้อบ้านเลขที่เท่าไหร่
บอตัวนี้ตัวนั้นมันลงตัวพอดี
เลขตรงกับว่าฝัน
ฝันครับ
ที่แรกฝันว่าขับเอาฝันให้รถเก๋ง
ครับ สองคัน
สองคัน
มาจอดหน้าบ้าน
มาจอดหน้าบ้าน
ผมก็ว่าสองอยู่แล้ว บ้านตัวนี้บ้านเลขที่ครับ แต่ผมจะจับคู่เดียวนี่
บ้านเลขที่อยู่ไสแม่บ้านอยู่พุ่นบ้านเลขที่อย่าง12
291อยู่นี่129
บ้านเลขไอ้อยู่นี่อาจารย์เพิ่นฝันว่ารถมาจอดอยู่นี่
วันนี้ไปฟันเกี่ยวเฮือนหลังนั้น เฮือนหลังนั้น
291
291
291
หลังนี้
คืออยู่นี่
129
129อยู่พุ่น
ตัวเดียวกัน
291ตัวเดียวกันแต่ว่าอาจารย์เขียนเป็นนี้ว่ามัน291
ตัวนี้129
เอา129
ครับผม
แต่ว่าให้เน้นฝันคือ852
852ครับ
852อาจารย์คิดว่ามี2
ครับ
เอา เลขฝัน
ไปตียังยาก ปลาก็ตายแล้วตัวหนึ่งเนาะ
25 52 85
กะละมังกับศูนย์
28
ปลากับแปดแปดศูนย์
ซัมนี่
ครับเอาซ้ำนี่แหละ
ซัมนี่เลขฝันเขียนฝันมันแม่อาจารย์
ครับ
เอานะครับผู้ใด มักเลขฝันอาจารย์เพราะว่างวดที่แล้วนี่เลขฝันอาจารย์ฝันนี่เลยฝันได้เป็นตัว
ครับ
นะฝันว่าเขามาบอกเขาบอกเลยแหละ195อาจารย์ว่าถ้าอาจารย์ฝัน ได้เป็นตัวสิ95ให้กลับเป็น159เห็นไหมครับตัดเอากับมาหาหนึ่ง
ครับ
เอานะครับชุดที่อาจารย์ให้ต้องงวดมาเบิ่งน้ำกัน นะครับยังเป็นตัวเดิมบ่อาจารย์
ตัวเดิมครับ
อันนี้ชุดที่อาจารย์ให้ต้องงวด หลักร้อยได้ตัวใดล่ะอาจารย์หลักร้อยคือบ่ได้เขียนให้งวดนี่
ลักลอยขี้ครับ
หลักร้อยขี้เอาเขียนให้อาจารย์เขียนหลักร้อยใส่นี่นะ หาผู้ทาหลักร้อย หลักร้อยขี้ ก็มี1
นะ
3 5 7 9เน้น3กับ 5หลักร้อยขีกได้อท่านผู้ชมเด้อ
ครับผม
นะครับจับใส่เอา
ลักร้อยถือแล้วหานะ
แต่ว่าอาจารย์หลักร้อยนี่เน้น3กับ5 หลักร้อยขี้ก็จะมี1
ครับผม
3 5 7 9ท่านผู้ชมอาจารย์เขียน3 5 1 7 9นะครับหลักร้อยเป็นขี้นะครับ เป็นเลขขี้ นะครับเลขขี้ก็คือเลข1เลข3เลข5เลข7เลข9นะครับชุดบนอาจารย์เน้นตัวเดิมครับ
ครับชุดบนนี้ วิ่งไปที่9กับ8ครับ
ครับ
ยังฟันที่8กับ9อยู่
ครับ
รอง2 9กับ4 9
ล่อง29กับ 49เน้น89
ครับ เน้น8 9
นะครับ ถ้าเต็มสูตรของอาจารย์จะมี 987เป็นบ่ครับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยว FC จะงงว่า 07 มาแต่ไส
ครับ
07 มากก็คือถ้าตามสูตรก็จะมี 987บ่อาจารย์
บอ 890
เอา890
890
บ่แม่น897
ครับครับครับ
890
890ครับ
อ๋อ
07 09 87 89 29 49
ครับ อืม ครับ
ครับ
อืม
ตอนตัวฟันยัง89อยู่
89เหมือนเดิม
ร่องกับ29
ร่อง29กับ 49ครับ
2 29มันเข้าบ้านเลขที่
เข้ากับเลขฝัน
ครับ
นะครับ
บัดนี้วิ่งล่างนี่ก็2กับ1
ครับ
41 51 42 52
ครับ
ฟันไปที่41ครับ
ฟันไปที่41
ครับผม
อืม
52นี่ก็ตรงกับ
สองก็ตรงกันกับฝัน
นี่นะคะเลขล่างนะคะตรงกับฝัน
ตรงครับ 52ตรงกับฝันครับ
ค่ะ
ครับ
29ตรงกับ
แต่ว่าชุดล่างนี่ฐานเน้นคือ4คู่นี่
4คู่ครับ
41 51 42 52 43 53นี่
ครับ
จังไหนครับ เป็นตัวร่องเอามากันไว้บ่3นี่ติด3 นี่
เพราะว่า ผมเน้นไปที่หลักหน่วยที่1กับ2
ครับ
หลักหน่วยผมใน1 2 3
หลักหน่วย 1 2 3 ท่านผู้ชม
ครับ 1 2 3
เดี๋ยว FC ก็จะถามว่า3มาตรใส หลักหน่วยของอาจารย์มี
หลัก 10
1 2
ครับ
3 หลัก10 4กับ 5แต่ว่า
4กับ 5บริเขียน
3 อาจารย์บริเขียนมาใส่ให้
ครับ
นะครับตัดมาแค่2ตัว 2 กับ 1 คือบน 8 9 0 กับ0บริจับมาให้
ครับผม
ถ้าเด่นเด่นเด่น1บ่อาจารย์
ครับ
ล่างเด่น1รอง2นะครับถ้าชุดที่เน้นหาลอตเตอรี่กับ 4 1 5 1 4 2 5 2ท่านผู้ชมตัวร่องกับ
ครับ
4 3 5 3 เน้นคักๆคือ 4 คู่นี้
ครับ
ล่าง 4 คู่นี้นะครับท่านผู้ชมเด้อ 4 1 5 1 4 2 5 2เอาความฝันอาจารย์นี่แหละครับ อาจารย์เน้น8 5 2นะครับกับ 129 852 เป็นเลขทะเบียนรถ 129 เป็นบ้านเลขที่ยุรานนี่ นะครับ2ตัวอาจารย์ตัดให้52 8 5 2 8 ตรงกัน
ครับ
2552 ตรงกัน หลักร้อยท่านผู้ชมหลักร้อยขี้ นะครับ13579 หลักร้อยเน้นที่ 3 กับหามาจับใส่เนี่ย589 389 529 549 329 349 จับใส่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายย้ำให้แล้วนะครับเลขฟันอาจารย์ก็ลงให้แล้วนะครับหลักร้อยก็ลงให้แล้ว นะครับตัวที่เน้นชุดบนก็เน้น89 ตัวร่อง2949นะครับ87นี่บริเด่นบ่อยจัน
87บ่ได้เด่นครับ
ชุดล่างท่านผู้ชมเน้น 4 คู่นี้นะครับ4151 4252 ถ้าเม็ดเดียว 41 บนเม็ดเดียว 89
แต่ว่า หลักสิบงวดนี้เป็นเลขคู่เด้อ
หลักสิบเป็นคู่
ครับ
เอา
ต่อถ้าเล่น52เล่น 25ให้
เด่น2หาให้กลับเป็น2หา
ครับ
หลักสิบล่างหรือบนอาจารย์
หลักสิบบนเป็นเลขคู่ครับ
หลักสิบบนเป็นเลขคู่
เดินยาวมาเกือบ20งวดแล้ว
สอง หลักสิบบนเป็นเลขคู่
ตัวผมจับเลขคู่เบิดหลักสิบ
เป็นเลขคู่หมด
ครับผม
เอานะครับขอบคุณอาจารย์ท่านผู้ชม
ครับ
ให้โชคให้มัน
ครับผม
นะอาจารย์เนาะ
ครับ
นะครับผมพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ